เดี๋ยวลุ้นเด็ดดิ
เดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวรุ่นมาสิสิค้อนไปว่าได้
เดี๋ยวรุ่น อ่า
ต้องแบกแบบนี้
อ่าพิเศษแบบนี้เออ
เอาบักจกมาก้นลงก่อนนั่นทั้งคืน
มันเลยบ่ได้กัน
เออ
เอาละมันดิ
ไม่สดนะ
มอดไปใช่
เอาละฮะเอาละฮะดิ
มันเจ๊กูจ่ายส่วนละสองร้อย
โอ้ยเสียไส
นี่ไหมป่าข้างนี่ไหม
ไปบ่ได้ขนส่ง
นี่ไหมคือเป็นใช้คนตรง
ขนส่งขนส่ง
อย่าไปกลัว
ปากทางนี่แม่
มึงไหน
มองทีเลี้ยวขึ้นนี่ไหม
ทางเลี้ยวออกนี่แม่
รถเกี่ยวอ่ะ
เออ
ขวาไปหนีขวามือ
หัวเมื่อนั่นน่ะ
มีทางลง
เดี๋ยวบางวังเขาปลูกทั่วดินงอกเกัน
เลี้ยวทราบไปลงหันอยู่หันน่ะยังยังมือ
รถแจกก็มี
พอใหญ่เพียงแล้วว่าให้เดินหนาลงไปเลย ไปกลับรถทางลางพูน
เอออยู่หันละยังมือบัดนี่
ได้ดีล่ะ
เฮ้ยที่พอ
เอ้ย
กำลังเทดินอยู่เดี๋ยว
แต่ว่ากูว่าผู้เจ้านี่รอดรถหนึ่งแล้วก็ถอยหลังลงเทนี่ขึ้นได้
เดี๋ยวมันก็มานะ
ได้ว่าดอกกุหลาบ
รถเกี่ยวนั่นเขาอีก
ดักดัก
ได้บ่
ผมว่า
ดักดำๆอะ
ว่า
ได้บ่ดอกกุหลาบ
บักทุกวัน
บ่ได้เลยข้ามเอา
รถเกี่ยวเขาพร้อมดึงให้
บ่ได้
เจ้าได้ไหมดอกกุหลาบในไทย
กูได้ดอกตะวันที
ดอกหวานฉี่ด้วย
เนี่ยซื้อสนามมะพร้าวแล้วมันต้องกินดิ
หน้าบอกข้าวแดกก็ไม่รู้เรื่อง
เอ้ยนั่งเลย
กิน กินแล้วนั่ง
เอ้ยไปอันอยู่บ้านอัน
กินแล้วนั่งนั่งเมืองของแต่ของเนี่ย
บ้านเสียงเขาคุ้มโจกค่อยว่าสั่นเพิ่นหนีว่าเป็นมานี่ผู้ผู้หญิงโจกค่อยมันเอ้ยไปใส่ว่าเป็นข่อยคือว่าเบียร์พวกเจ้าแท้ว่าเขาจะมาไล่หนีเขาหนีไหมนี่ไหม
เอียงก็ขย้อนเขาว่าบ่มีเมียนำเขาเจีย
เออเขาอยู่หันนั่นบ่ได้เมียน้ำเขาดอกว่านะมา
ไป
ยังว่าค่อยอยู่ใส่เพิ่น
เมื่อนั้นไปอยู่เถียงนาเดี๋ยวงูเขาไปเลิก
บ่กล้า
โลกกูบ่ยานดอกกูยานแต่ว่าเพียงตังค์
เสียมาได้เขียละ
ฮะเปียงกับไปยังเปียงว่าแตะจุ่มมันอยู่ไหม
เดียวเดียวครับ
จุ่มเบิด
ข่อยย่านย่านบ่
ถุงยางกูหอยยางไว้ซื้อเดียวถุงแบบเดียวกูว่า
บ่เอาแต่ถุงตำบักหุ่งนี่
กูบอกเลยว่าถุงยางหอยยางเห็นกูกูว่า
เออ เวลาถุงตำบักหุ่งว่านี่บ่ไหวเด้
สุบคอยางจุ่ม
เออ
ยางจุ่ม
เอายางจุ่มหัวไว้กูแจ๊กกูแจ๊กกูแจ๊ก
บ่กล้าดอกบ่กล้าดอก
นี่แลนเทนบาทนี่
ไปใส่ก็จอทาตัว
ไม่ใช่คิดว่าจะมาตอนบ่ายวันนี้ลงยางลงยางมันเหรียญสิบเจ็ดเดียว
บัดนี้เผลอๆมันสิมาดักอยู่นี่หมองขายซีนนี่แต่เบิ่งรถตั้งว่ามันแสวง
อืม
จับดอกก็ซื้อสิ้นกลับไปจุตัวก็จะบอกกันตัว
เออ
มันมาจากคนเดียว
ไว้มาตำกันสี่หา
บ่รู้ว้ายเต็ม
แต่เก่า
คนแล้วตัว
รถตู้เนาะ
ก็สี่สี่ห้า
รถตู้อ่ะ
แม่น
ตู้สีขาวอ่ะ
แต่เก่าบ่ต่ำกว่าสี่ห้าแล้วแล้วมีโต๊ะบัญชีผู้หญิง
ไอ้
อ่าอยู่ทั้งคนพร้อมปรับอยู่ทั้งคนเสียเรียบร้อยปรับเลยเรียบร้อย
ก็เถียงค่าปรับ เออ แม่น
ขึ้นไปปรับ เอาลูกพี่วางเลยดิไปอยู่วันกวนหรือปากทางกันล่ะ
สมัครเน็ตมันต้องควรครับสมัครทั้งไหนเนาะ
คันบ่มีเงินค่าปรับ ห้ามเกินสามวันหรือเจ็ดวัน เอาอยู่ใบฟรีได้นี่คันคันเจ้าบ่ไปเสียนี่คือว่าบ่ได้ห้ามเกินสามวันภายในเจ็ดวัน
เจ็ด อ๋อลูกพี่บอกเจ้าก็ว่าลูกพ่อใหญ่โชคโทรว่าเพียงไปเคลียร์บอกไว้ตัวว่ากูไว้ไว้สองแสนสามแสนแล้วคนส่งเอาแมวอีกลูกพี่ชาวบ้านลองเรียนเห็นใจผมแน่เห็นใจผมแน่ลองเรียนลองเรียนจังไดสู้จังไดยังก็บอกกันตรงๆโลดเอาลูกพี่เลยลงร่องเจ้าสิสนก็เดียวหันบักฮะบักฮะอันนี้บักฮะ
อิหยังวะฮะ
บักสนยาเนี่ย
บักฮะบัก
มันขับหาอย่างเดียวอัดเป้ามันพุ่งเลยมันขวางมันพุ่งเลย
เอาบักบักบักอันนึงมันอันมันอันทีมไหนมาปีนั่นไหมมันโดดข้ามห้วยสองห้วยไหม
อ่าโอ้ยอันนั้นมันทีมทหาร
อันที่ว่าแก้บ้านเด้
เออ
เออทีมทหารมันจอดดีนี่มันเจอนี่นี่
เออ
มันเจอนี่จอดรถที่มันแล่นเลย
ห้วยที่สองเกือบว่าวิดเนาะ
อ่า
หลายน้ำ
เออแต่มันเรียนพาขีดตุ่มหน้าปังกับบ่แห้งหรอ
วันกู วันนี้กูอัน
มันไปโดดห้วยมาดิเนี่ย
ไปอัน ตัดหญ้านะโอ้ติ๊กน้ำมันหวาดไปกูไปตัดหญ้านะก่อนเรียกละช่วงเล่นไฟพอละ
ว่าว่าเป็นพี่บ้าแล้ว
หิวน้ำบัดนี้ไปซัดน้ำกูจะโอ้ยมันกินน้ำโอ้ย
มีแต่กางเกงในยางไปเนาะ
กางเกงไหนเมียกลัวไว้บางทีมันจะเอากลัว
ว่าพี่บ้าวะ
พอแจงกินอยู่ดีหวยน้อยนี่พาหวยใหญ่ไปอีก
คำว่าถอดนี่จักว่าชีวิตว่าวิตว่ะ
แต่ว่าน้ำบ่อมันมันแคบ
เกิด เกิดไปตายข้าห่วยไหม
หวยเดียวมันแคบกันหวยใหญ่มันตาย
มันสองห่วยพวกนี้มันวาย
ตายแล้ว
มันไปหวยนี่
คามว่ะเออ
อันมวยตายดีเหรอมันถ่วง
ไปพ้น
ย่านงู
แม่น
ตลอดเลย
เหลี่ยมมาประกล้าศลงเหรอเนาะ
แม่นอยู่
แต่งูเหลี่ยมมันมีวะข่อยว่าต้องมีแหละงูเหลี่ยม
บ่มีเลยบักขำใส่อัน
ใช่ดัง
ด่างปีละแหงถือบักซ้ำนั่นเสีย
คือ
งูเหลี่ยมในเราปลาเจกนั่น
บ่เอาบ่เอาฮอดฮอดด่างเลย
อยู่ปลาเจกกันว่าหกจะคือน่ะงูเหลี่ยมมี
ปล่อยถิ่มเลย หกหกนี่มันมีแล้วดิเผลอๆมีแก่พุ่นนี่
ถ้ากูไปตัดไม้กูก็ยังพอมันอยู่
เฮ้ยโอ้โห
อีหลีนี่หมด
แค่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 อีสานบ้านเฮานี่บ่
โอ้ยเหี้ย
บ่แก่อีหลีนี่แหล้วเขาว่ามันหลุดออกกันจากฟาร์มใส่อันสามสิบกว่าตัวเลยนี่
โอ้
มันบ่มาเมื่อกี้หรอก
ตะย่านตะย่านนี่ดอกแคร้ายมานี่
แกมึงน่ะแกก็มู
แต่ว่าสู
ฮัลโหลครับ
สูสูหัวหน้าเพ่งอะไร
อย่ามึง
ฮัลโหลครับ
หัวหน้าเพ่งนี่แค่
แกอะไร อย่ามึงแกอะไรมึงแก
บ่เดี๋ยวบ่รู้นี่ผมบิดมันพอดี ผมอยู่ที่บ่อแล้วฮอดบ่อแล้ว จอดที่ไข่บันกับไอ้นัดที่นี่แหละ
ผู้ใด
แม่นจอดจะหันละมันถ่าเอารถไฟเจ้ยอยุ่น
มันมาตั้งดอกมันถาเอาซื่อๆเนี่ยนะซ้ำปีนั่นเนาะ
บอกว่าตกคันนั่นละจะเฝ้าออกมา
เขาจอดกันใส่ได้ใช่ไหม
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวถอยแก้สิชี้มา
บักหงอมไหม คนขับรถเป็นไหมเนาะ
มามาเบิ่งให้ดอก
บ่มันนั่งอยู่
พี่เวเราเคี้ยวเดียวล่ะ
เออไปต่อด่าเขาก็เสียกัน
อืม
ครับเดี๋ยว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 ถอยแก้โทรมาบอกดอก
อีกแล้วเนาะ เขาก็หักออกพี่แล้วไปพี่แล้วโอ้ยมันก็สัวแต่เนาะเขายางใส่เสียเขียววืบว่าบวืบว่าบเนาะข้างรถนี่ไปจอดดากต่อเขาอีกไหม
ได้ยินมาดิ ไอ้ปุ่น
มันก็โง่ดิบักยังขี้เวเขาจับได้ไหม
โง่เว้ย พอก็เห็นเท้าคือว่าก็หักเขาซิดเขาพี่ออกพี่ออกพี่ไปทั่วที่ทั่วแดนเนี่ย
แต่ว่าก็บอกง่ายๆดอกกันบอกง่ายเอาลูกพี่บ้างเลยสองพัน
เว้ย เฮ้ย เฮ้ยเอียดไหมแย่นหยังซุ่มเขามากวดทางตอนเพิ่นมาว่าจ้าเขาใส่สุดเขียวๆเห็นไหม
เออ
ขี่ไปหาเขาเลยวันเนี่ยกวดทางที่เจ้าตลอด สองพันแล้วกูเหียดเอา
บอกว่า
มันเดี๋ยวมันจันทร์นี่เนาะ
บอกไว้ว่าไอ้ไปเกี้ยกันเลย
นะ
เอาจักบาทละครับบอกกันว่าดีๆตรงๆรถ
ที่มันได้แหล่ละโทรบอก
ค่าตำบักหุ่งปิ้งไก่นั่นว่า
เพราะว่าเขาไปเทศแบบ
โอ้มัน
สองพันเลยว่าเราเอาไปรถวันโอ้ยบาทนี้หนีให้เร็วว่ะ
ปลาเนี่ย ออกมาแล้วเบิ่งหน้าเฮาไหม เออไปว่ามันต้องเก็บแท้แต่นี่
โอ้ยหมาเอ้ยวะ
เขาออกไปแล้วพี่
ว่าเนาะ เออ
ต้องบอกเขาดิ
เออตอนเขาไปบ่มันสวนเขาออกมาเพื่อ
เอาว่าปากทางเอาว่าปากทางเอาว่าปากทางเบิ่งรถไถก่อนไปลงยางว่าไปลงยางว่า
นี่ปากทางนี่นี่หารถตู้มาลูๆมานี่เสีย
ฮะ
เออ
เขาตัว
ก็ออกนี่มันใส่ลายกูก็ไปดอกลงยางกันเลย
อันตรายที่เสือเขาเขาให้สั่ง
ยางสองร้อยห้าสิบดิ
โอ้ยทำมันน่ะมันชี้น้ำมา
เขา
มาเอายังไง
เขาให้สั่งอีกย่าน